ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้ก็เรามาพบกันอีกแล้วครับช่องเสถียรใจกลางดุกนะครับ เช้านี้ผมมาถ่ายคลิปที่วัดโสภาสิทธารามนะครับ วันนี้ ชาวบ้านเขาก็มาทำบุญ ทางเหนือเขาเรียกว่าตานข้าวใหม่ครับวันนี้ ชาวบ้านเขามาตานข้าวใหม่ครับ ถวายทานข้าวใหม่ครับ ทางเหนือเขาฮ้องว่าสี่เป็งเดือนสี่เป็ง ทางเหนือเขาจะมาตานข้าวใหม่ครับ ผมจะมาถ่ายคลิป ให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมดูนะครับว่าการถวายทานข้าวใหม่ทางเหนือก็เป็นอย่างไรครับข้างหลังก็เป็นวัดโสภาสิทธารามนะครับ ครับ ตามผมมาเลยครับวันนี้ ชาวบ้านก็ มาทำบุญที่วัดว่า เป็นทางเหนือเขาเรียกว่าสี่เป็งนะครับวันนี้ มาถวายทานข้าวใหม่กันครับ ครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูครับ
จิตวามุนินโท ทัสสะภาวันตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกาจาวะดังนาติวัตพุทธานาวากิกามาสานิวาสุตาโลนันตังเมตัมพุเตกาวิ จิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวันตุเตชยมังคลานิอุกิตากาคัง อาตาสุตาโรนันตาราวันติโยชนะปะทังกุริมาลวันอิติติสังกตมาโนจิตาวา
อันนี้ใส่บาตร
โนตันเตชะสาภาวันตุเต
ใส่บาตรนะครับท่านผู้ชม
มังคลานิกัตวนากาตามุตาลังอิวะกัมปินิยาจินจายาตุตาวาจันจารกายามาเจสันเตนะโสมาวิตินาจิตาวามุนิโตตัน ตาภาวันตุเตชยามังคลานิสัจจังวิหายามาติสัจจกวาตัง วาดาภิโลทิตามานังปฏิวันตาภูตังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตตวามุนิ
ผู้เฒ่าผู้แก่ก็มา
เตชะสา เตชยามังคลานินันโทป
ใส่ข้าวบาตรนะครับใส่ข้าวบาตร
นันตาพุทธกังเตพุทธมาอิเตปุเตนะเทระพุทธเกนะตังทายันโตอินโทปเตสวิธินาทิตวามุนินโทตันเต
เพื่อจะถวายครับ
ภวันตุเตจยมังคลานิทุกาทิติปุจเกนะสุตตาทังสัมมังวิสุติสุติเมติปกาปิตานังยานาคาเนนะวิธิทิตวามุนิตันเตสาภวันตุเตจยมังคลานิเอตาปิพุทธจยมังคลาทกถายโยวัจโนทินาทินเนสระเลมาทันติอิตวนาเนกา
คณะศรัทธาก็ใส่บาตร ตักบาตรครับ
นิโยปัตตปานิโมสุอธิคามายนาโลสปัญโย มหาการุณิโกนา ยะสะปะปานินังโภเลตวะปารามิสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจ เจนะโหตุเตจยมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสกายานังนันทิวัตโนเอวังตาวังวิจโยโหปิจยาสุจยมังคะเลอัปปาราชิตาปัลลัง เตปะตาวิภุกาเลอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคัปปะโตปะโมทติสุนัข สุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขโนสุ โตจะสุยิตังพระมาจาริสุปทาขีนังกายกัม วาจากัมมังปะทาขีนังปะทาขีมโนกัมมังปานิทิเตปะทาขีนาปะทาขีนานิกัตวานาลาพันตเท อาทาขีเน
ทางเหนือของเราถ้าเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วก็จะมา
อันภวันตุสัพพมังคลาลักขันตุสัพ
ถวายทานข้าวใหม่นะครับ
ตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเตภาวันตุสัพพมัง่
ทางเหนือเขาเรียกว่าตานข้าวใหม่ครับสี่เป็งครับตานข้าวใหม่ สี เป็งครับศีลใหญ่ครับ
สักกันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุ
ทางเหนือเขาจะ เก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะมาถวายทานที่วัดครับ
ภาวันตุสัพพมังคลากันตุสัพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุเต
สา
ของอะหยังตี้เฮาจะคงไว้ หื้อมีอยู่ ก็ต้องมีอยู่ ต้องคงไว้ มีคนว่า ใผใค่ออกก็ออกไป ใผใค่ลาก็ลาไป นี่มีเสียงมา อย่างเช่นหัวหมวดวัดเฮานี่ 10 หมวดก็ต้องคงมีไว้นะครับ มันต้องมีตี้ปรึกษา มันจะค่อยคว้าง ครับ ลำพังแต่จะหื้อแก่วัด ไวยาวัจกรอยู่คนเดียว ครับ การบริหารจัดการงานนี่มันยาก มันต้องมีตี้อาศัย มันต้องมีตี้ปรึกษานะครับ เป๋นตั๋วแทนกั๋นไป หื้ออำนาจกั๋น มีลาออกเลยครับ
ช่วยกั๋นสร้างนะ
เดี๋ยวเวลาทำพิธีผมก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูครับว่าตอนนี้คณะศรัทธาชาวบ้านเขาก็
มา
มาร่วมกันทำบุญที่ในพระวิหารนะครับ ตอนนี้
ฐานขึ้นพระเขาจะเอาไว้อย่างไรตีตะอี้เนาะ
มาดู
ถ้าผมถูกรางวัลตัวนี้ถูกไปนะ
ว่าการ ถวายทานข้าวใหม่ทางเหนือเขาทำกันอย่างไรครับ ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ
ก็ขอฝากขอบคุณ เชิญเนาะ สวัสดีท่านพ่อแม่ตะอี้นะครับผม
ทางช่องเสถียร ใจกลางด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ ขอบคุณครับ